เรื่องราวของกองทัพพม่าในวันนี้จะขอนำเสนอแสนยานุภาพของกองทัพพม่าต่อนะครับ มาดูกันที่กองทัพบกของพม่ากันก่อน แสนยานุภาพของกองทัพบกของพม่านั้น มีรถถังและยานเกราะเป็นจำนวนมาก ทั้งที่สั่งซื้อมาใหม่และก็ที่มีอยู่เดิม เนื่องจากในห้วงเวลาที่ผ่านมานั้น กองทัพพม่ามองว่าตัวเองตกอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงต่อการรุกรานจากชาติมหาอำนาจ จนถึงขั้นต้องย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้งไปกรุงเนปิดอร์ กองทัพพม่าจึงได้มีการเสริมสร้างอานุภาพเพื่อป้องกันตนเองอย่างขนาดใหญ่ รถถังและยานเกราะของกองทัพบกพม่าที่สำคัญประกอบด้วย รถถังหลักแบบ T-72 ผลิตในสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียจำนวน 139 คัน รถรุ่นนี้สั่งซื้อมาจากประเทศยูเครนนะครับ รถถังหลักแบบ Type 69 Mark II ของจีน 80 คัน รถถังหลักแบบ Type 59D ของจีน 160 คัน รถถังหลักแบบ Type 80 ของจีน 200 คัน รถถังเบาแบบ Type 62 ของจีน 105 คัน รถถังเบาแบบ Type 63 จากจีน 50 คัน ยานยนต์หุ้มเกราะแบบ Type 90 จากจีน 50 คัน ยานยนต์หุ้มเกราะแบบ Type 85 จากจีนนะครับ 250 คัน ยานยนต์หุ้มเกราะล้อยางแบบ BTR 3U จากยูเครน 210 คัน อันนี้พม่าสั่งจองทั้งหมดถึง 1,000 คันนะครับ รถสายพานลำเลียงพลแบบ MTLB จากยูเครนจำนวน 26 คัน ส่งมอบและเข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 2007 ยานยนต์หุ้มเกราะลำเลียงพลแบบ MPV ของอินเดีย 10 คัน ยานยนต์ตรวจการแบบ EE9 Cascavel จากบราซิล แต่จำหน่ายให้พม่าโดยอิสราเอลจำนวน 150 คัน ซึ่งรถรุ่นนี้ประจำการอยู่ทางตะวันออกของรัฐฉานนะครับ แล้วก็ยานยนต์ประกอบสายพาน Type 84 จากจีนไม่ทราบจำนวน เนื่องจากโลกตะวันตก สังเกตเห็นรถรุ่นนี้ได้จากสถานีโทรทัศน์ MRTV นะครับสำหรับปืนใหญ่นั้นกองทัพบกพม่ามีปืนใหญ่ประกอบด้วยปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบ SH-1 จากจีนจำนวน 150 กระบอก ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบนอร่า B-52 จากเซอร์เบีย 30 กระบอก เครื่องยิงจรวดแบบ BM-21 BA-84 แบบ Type 90 จากสหภาพโซเวียตและจีนจำนวน 320 ชุดยิง อันนี้เป็นข้อมูลจากภาพข่าวและสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น ปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตรแบบ D30M จากสหภาพโซเวียตเดิมจำนวน 100 กระบอก ปืนใหญ่สนามขนาด 130 มิลลิเมตรแบบ Type 59 Mark 1 จากจีนจำนวน 16 กระบอก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบลากจูงขนาด 107 มิลลิเมตรแบบ Type 63 ของจีนจำนวน 30 เครื่องยิง นอกจากนี้ยังมีอาวุธปล่อยต่อสู้อากาศยานอีกจำนวนหนึ่งนะครับ มาดูทางด้านกองทัพเรือของพม่ากันบ้างนะครับ พม่ามีเรือรบเป็นจำนวนถึง 150 ลำ ที่สำคัญประกอบด้วยเรือฟริเกตที่มีความทันสมัยมากชั้นอองศรียา ซึ่งผลิตโดยอู่ต่อเรือภายในประเทศจำนวน 2 ลำ คือเรืออ่องศรียา หมายเลข F11 เข้าประจำการเมื่อปี 2008 และเรือขยานสิทธา หมายเลข F12 เข้าประจำการเมื่อปี 2012 การผลิตเรือฟริเกตทั้งสองลำแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศพม่าที่มีความก้าวหน้าอย่างมาก เรือทั้งสองลำติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่พื้นแบบ C602 จำนวน 2 แท่นยิง แท่นยิงละ 2 ลูก และนอกจากนี้นะครับ พม่ายังมีเรือฟริเกตชั้นเจียงหู 2 ของจีนจำนวน 2 ลำ คือเรือมหาบันทุลา หมายเลข F21 และเรือมหาทีหาทุรา หมายเลข F23 ซึ่งเข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 2012 แต่เนื่องจากปัญหาด้านงบประมาณทำให้พม่าไม่สามารถดำเนินการติดตั้งระบบอาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่อากาศ เพื่อใช้ในการต่อสู้อากาศยาน บนเรือมหาบันทุลาและเรือมหาทิหาทุราได้ มีเพียงอาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่พื้นแบบ 4802 ตามแผนแบบเดิมเท่านั้นนะครับ แต่ในเดือนมีนาคมปี 2013 พม่าก็ได้ส่งเรือมหาทีหาทุรา กลับไปยังนครกวางโจวของจีน เพื่อทำการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ 4802A ที่มีประสิทธิภาพสูงเทียบเท่ากับอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ Exocet MM38 ของฝรั่งเศส โดยเป็นการติดตั้งเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่ในปัจจุบัน เรือรบที่มีการกล่าวถึงมากที่สุดชนิดหนึ่งของกองทัพเรือพม่าในปัจจุบัน คือเรือรบที่ใช้เทคโนโลยีสเตลท์ที่ยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์ แหล่งข่าวตะวันตกยังไม่ทราบชื่อของเรือ ทราบแต่เพียงหมายเลขประจำเรือ 491 เรือลำนี้ต่อโดยอู่ต่อเรือภายในประเทศ และเพิ่งเข้าประจำการเมื่อปี 2012 ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่พื้นแบบ 4802 การต่อเรือที่มีเทคโนโลยีสเตลนี้ นับเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการต่อเรือที่ใช้วิทยาการระดับสูงของอุตสาหกรรมต่อเรือพม่าได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับพม่ายังมีเรือคอร์เวตชั้นอโนรธาที่ต่อโดยอู่ต่อเรือภายในประเทศจำนวน2ลำคือเรืออโนรธาหมายเลข771เข้าประจำการตั้งแต่ปี 1996 และเรือบายินนองหรือที่ไทยเราเรียกกันว่าบูเรงนองในภาษาไทยนะครับหมายเลข772เข้าประจำการในปี 2007 ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่พื้นแบบ 4802 จำนวน2แท่นยิงแท่นยิงละ2ลูกแล้วก็ยังมีเรือเร็วโจมตีติดอาวุธปล่อยนำวิถีชั้นหูซินจากจีนนะครับจำนวน6ลำ ประกอบด้วยเรือมากาหมายเลข471เรือเศรษฐราหมายเลข472เรือดูวาหมายเลข473เรือเซหทาหมายเลข474และเรือหันทาหมายเลข475รวมทั้งเรือบันดาหมายเลข476เรือทั้งหมดนี้เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 1995 1996 1997 ตามลำดับนะครับติดอาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่พื้นแบบ 4802 จำนวน4ลูก ส่วนเรือเร็วโจมตีนั้นกองทัพเรือพม่ามีเรือดังกล่าวจำนวน10ลำเป็นเรือชั้นไหหนานของจีนประกอบด้วยยันหเทศอ่อง หมายเลข442เรือยันเงียนอ่องหมายเลข443เรือยันกวินอ่องหมายเลข444เรือยันมินอ่องหมายเลข445เรือยันยีอ่องหมายเลข446เรือยันแปงอ่องหมายเลข447เรือยันวินอ่องหมายเลข448เรือยันอเยอ่องหมายเลข449และเรือยันสวีอ่องหมายเลข450เข้าประจำการตั้งแต่ปี 1991 และ 1993 นะครับ เรือชั้นนี้ติดปืนใหญ่ประจำเรือแบบ Type 66 ขนาด 57 มิลลิเมตรแท่นคู่จำนวน 2 กระบอกและปืนใหญ่แฝดแบบ Type 87 ขนาด 25 มิลลิเมตรจำนวน 2 แท่นรวม 4 กระบอก ในช่วงปี 1991 เกิดพายุไซโคลนนากิสพัดเข้าถล่มประเทศพม่าส่งผลให้เรือยันสิทธิ์อ่องหมายเลข 441 อับปางลงจึงเหลือเรือชั้นนี้เพียง 9 ลำนอกจากนี้พม่ากำลังวางแผนที่จะจัดซื้อเรือดำน้ำชั้นกิโลจำนวน 2 ลำจากรัสเซียในปี 2015 อีกด้วยนะครับ กองทัพเรือของพม่านั้นมีอัตราการจัดแบ่งออกเป็น 5 กองเรือภาคหรือกองบัญชาการทัพเรือภาคในภาษาอังกฤษก็คือ Naval Regional Command ประกอบด้วยกองบัญชาการทัพเรือภาคอิราวดีมีที่ตั้งกองบัญชาการอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง กองบัญชาการทัพเรือภาคตานยาวดีมีกองบัญชาการตั้งอยู่ที่เมืองซิตเว กองบัญชาการทัพเรือภาคปันมาวดีมีกองบัญชาการตั้งอยู่ที่เกาะฮาอิง กองบัญชาการทัพเรือภาคมอยาวดีมีกองบัญชาการตั้งอยู่ที่เมืองมะละแหม่ง และกองบัญชาการทัพเรือภาคตะนาวศรีหรือตานินตายีมีกองบัญชาการตั้งอยู่ที่เมืองมะริดหรือเมอร์กุยซึ่งภาคตะนาวศรีนี้นับเป็นภาคที่มีฐานทัพเรือมากที่สุดถึง8แห่งเช่นฐานทัพเรือทวายปาไลกาดานและเพอเป็นต้น ในส่วนของกองทัพอากาศพม่านั้นนะครับมีเครื่องบินที่สำคัญประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่แบบมิก 29 ของรัสเซียจำนวน 26 เครื่องแบ่งเป็นมิก 29B ซึ่งผลิตเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะมีการลดอุปกรณ์บางอย่างลงเพื่อให้มีราคาถูกจำนวน 20 ลำและมิก 29 SE ที่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นอีก 6 ลำ พร้อมกับยังมีเครื่องบินแบบมิก 29UB ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงจำนวน 6 ลำเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นแบบเฉิงดู F7M ของจีนจำนวน 25 ลำ เป็นเครื่องบินที่จีนพัฒนามาจากเครื่องบินขับไล่แบบมิก 21 ของสหภาพโซเวียตเดิมนะครับแหล่งข่าวตะวันตกระบุว่าปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้ไม่น่าจะใช้การได้แล้วเก็บไว้เพียงเพื่อรอการปลดประจำการเมื่อเครื่องบินรุ่นใหม่มาถึงนะครับนอกจากนี้พม่ายังมีเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินแบบ A5C ของจีนจำนวน 32 เครื่องแม้จะประจำการมานานแล้วจนกองทัพอากาศปากีสถานได้ปลดประจำการไปตั้งแต่ปี 2011 แต่พม่าก็ยังคงใช้เครื่องบินรุ่นนี้อยู่ แหล่งข่าวตะวันตกคาดว่าจากจำนวน 32 เครื่องปัจจุบันพม่าสามารถนำมาใช้ปฏิบัติการได้เพียง 20 ลำนะครับ สำหรับฐานทัพอากาศหรือว่าฐานบินของกองทัพอากาศพม่านั้นประกอบด้วยฐานบินที่สำคัญเช่นฐานบินพะสิมฐานบินมอบิในเขตย่างกุ้งฐานทัพอากาศมิงกาลาดอนในเมืองย่างกุ้งฐานบินมะเกลซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2000 ฐานทัพอากาศมิจินาฐานทัพอากาศมิทิลาซึ่งมีสนามบิน2แห่งคือสนามบินฝึกและสนามบินฝึกเฮลิคอปเตอร์ฐานบินตองอูเป็นที่ตั้งของฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ที่ 47 เป็นต้นนะนี่ก็คือแสนยานุภาพของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศพม่านะครับ โดยปกติแล้วกองทัพพม่ามีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบทั่วประเทศออกเป็นกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษ หรือ Bureau of Special Operation โดยแบ่งออกเป็น 6 กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษนี้มีขนาดเทียบเท่ากับกลุ่มกองทัพหรือว่า Army Group ในการจัดของโลกตะวันตก มีผู้บัญชาการกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษชั้นยศพลโท ภายใต้กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษนี้ก็จะมีกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารอยู่ภายใต้การบังคับบัญชา มีผู้บัญชาการภูมิภาคทางทหารชั้นยศพลตรีเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ รายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในตอนหน้านะครับ
မျိုးချစ်စိတ်တဲ့ရင်ကပြေဝစွာရဲဝဆလသူများစင်တင်ရှိနေဒုတမတော်လေး Oh no that the door ငါဝတ်ဆောင်ကိုဝင်ပြီးမငါရတဲ့တော့မတော့တော့ဖောက်တဲ့ဆုံးရှိပြတဲ့အမကကမတာတွေမျိုးသက်သက်ရဲ့ငါများ ဘောမပိအခက်တော့ရဲ့ပြီးပြေကိုကာကွယ်ရဲ့ရွှေတောင်မတွေပြန်နေစေရွှေနိုင်ရဲ့ဆုံးဆုံးတဲ့အေးချမ်းဖို့ရာရန်တွေဖြိုခွင်းကာယံထား စိတ်ချထားတော့နေပြေဝဆုံးကိုဝပြီးမုန်တိုင်းများလည်းတော့မကြောက်ထုံးဖောက်ကဆုံးချီပြန်ပန်းရဲ့မောကခင်သားကားတွေမျိုးဆက်တဲ့သားရဲ့လာများဘောမရပိအခက်တော့ရဲ့မိမြေကိုကာကွယ်ရဲ့မျိုးဆက်တဲ့တော့နေပြေဝဆုံးကိုဝပြီးမုန်တိုင်းများလည်းတော့မကြောက်ထုံးဖောက်ကဆုံးချီပြန်ပန်းရဲ့မောကခင်သားကားတွေမျိုးဆက်တဲ့သားရဲ့လာများဘောမရပိအခက်တော့ရဲ့မိမြေကိုကာကွယ်ရဲ့စိတ်ချထားတော့။